กลับมากันในช่วงนี้กันต่อนะคะ เราไปคุยกับพี่อ๋องว่าตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อสักครู่บวกไป 9 จุดแล้วลงไปอีก 5 จุดและนะจะเอาไงกันต่อนะคะ 1450 จะเจอเป๊ะๆไหมคะค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋องคะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่อ๋องคะ
ครับผม
จะมีหุ้นอะไรมารอรับไหมคะมันหลกตกอยู่ตอนนี้นะคะ
รอรับนะครับรอรับก็
จ้ะ
จะเป็นที่ผมชอบนะก็จะเป็นอย่างกลุ่มโรงพยาบาลนะ
จ้ะ ค่ะค่ะ
BCH โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็ได้ครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ราคาก็ลงไม่ค่อยเยอะนะมองน่าจะ outperform เพราะว่าผลการดำเนินงานใน Q4 นะครับก็ยังมีความต่อเนื่อง
ค่ะ
Q3 ออกมาละนะครับตอนเช้ารายงานมาแล้วก็
อืม
โตเด่นเลยนะครับความต่อเนื่อง
อืมอืม
Q4 ก็มีก็รับประมาณเนี้ย13 บาท 12.9 12.8
ค่ะค่ะ ค่ะ13 บาทถึง12.8เนาะแล้วเป้าหมายเท่าไหร่คะ
ครับ ครับผมแนว ตัวแนวต้าน 14.4
อ๋อ14.4เนาะ
ใช่ครับ
อืมทำไมถึงชอบอ่ะ
ผลการดำเนินงาน
อ๋อเอาพื้นฐานเลยนะฮะ
ครับ อืมครับแล้วก็ราคา
ซื้อเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
BCH ซื้อตรง12.8กับ
13
13บาทเนาะอืมอ่ะได้ค่ะพี่อ๋อง
อืมครับมันค่อนข้างจะโดดเด่นเมื่อเทียบกับตัวอื่นด้วยเพราะว่ามันไอตัวจาก World Medical ที่เคยเป็นตัวฉุดอะตอนนี้มันเริ่ม EBITDA เป็นบวกละนะครับ
อืม
คือลูกค้าต่างชาติก็เยอะขึ้นจากที่ไปทำดีลใน
อ่ะ
ประเทศแถวตะวันออกกลางอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดูครับ
อ๋อได้ได้ได้ขอเลย อ่า
แล้วก็มีตัวอย่างตัวถ้า Sentiment กลุ่มรับเหมาก็ยังชอบอยู่นะ
ฮะ
อืมครับตัวนี้มันก็ลงตลาดลงเยอะกลุ่มพวกนี้มันก็ลงไม่ค่อยมากลงมาแถวประมาณแถวกรอบล่างอะนะครับก็
ตัวไหนคะ
อาจจะมีเอาเสาเข็มสักหนึ่งตัวก็ซิปโก้ก็ยังได้ผลการดำเนินงานครึ่งหลังก็ยังดี
อืมราคาเท่าไหร่แล้วล่ะ
เนี่ยพี่ซื้อตรงเนี้ย10.2เนี่ยได้ครับ
เหรอ
กับกรอบล่างลงมาพอดีเลยแล้วก็ด้านบนอยู่ที่ประมาณสัก12 บาท
12อ่ะ
ครับ
เอ๊ะหุ้นตัวนี้อ๋องแนะนำมาตั้งหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อืมหลายวันก็ยังแนะนำต่อครับพี่
อ๋อ
ครับ
เหรอ
อืม
ซื้อได้ซื้อเลยอีกแล้วเหรอ
ครับ ซื้อพี่ซื้อครับ
ซื้อเลย ซิปโก้ราคาไหนอะนะ
ก็นี่แหละซื้อตัวนี้แหละอืมครับซื้อเลยพี่10.2นี่แหละ
10.2
10.2 10.3
ถึง10.3ต้านก็เท่าไหร่12บาทนะ
12 บาท11.7ถึง 12 บาท
ต้าน จุดเจ็ดถึง12บาทซื้อเลยโอ้โหพี่อ๋อง
ครับ
อ่ะ11อืม
แล้วก็จะมีตัว ตัว BCPG ก็ได้14เนี่ยครับ13 ไปปลายๆเนี่ยน่าซื้อ
BCPG บางจาก Power นะ
ใช่ใช่มูลค่ามันก็ยังไม่ได้แพง
13 บาท อืม อ่ะ13 บาทเลยอะ
ครับ
อืม คุณอ๋องให้ภาพรวมตลาดทีเฟกไปยัง
ยังครับตลาดทิเฟกก็ ยังเพิ่งทำอะไรนะคนที่ยังไม่มีสถานะเพราะว่าผมว่า
อืม
downside มันไม่เยอะละนะครับเปิดไปมันไม่คุ้มละนะครับรอ ฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่อยดูเปิด short นะครับตอนนี้ก็เล็งปิด short สำหรับคนที่มีสถานะอยู่นะครับประมาณ910 904ประมาณเนี้ย downside ผมว่า จะเริ่มมีการ rebound จากบริเวณเนี้ย
อืมแล้วถ้ามันปิดตรงนั้นแล้ว
ก็เลยให้ปิด ครับ
ซื้อ long ขึ้นมาได้ไหมเปิด long ขึ้นมา
สัญญาณไม่ชัด <laughs> จะลงต่อก็ได้ <laughs> ก็เลยรอให้เดี๋ยวเคลียร์ก่อนชัดเจนก่อนแล้วค่อยแบบเหมือนเริ่มมีสัญญาณ buy signal มาแล้วอย่างเงี้ยจุด cut loss น่าสนใจก็จะเล่น open long ดัก rebound ดูนะครับ
เออเออ โอเคอ่ะ
เพราะตอนนี้ภาพเซตมันก็มีที่ประมาณ1450นะพี่อีกประมาณ10กว่าจุดอะ
เออเออได้นะ
ที่มอง downside ว่าเมื่อวานมอง1470ใช่ไหมว่าจะ
ค่ะค่ะ
rebound ได้ปรากฏมันไม่อยู่นะครับวันนี้ก็
อืม
ลงมาต่อก็มองช่วงเนี้ย1450 1460 ก็ยังคาดว่าน่าจะเริ่มมีการ
อืม
rebound สลับขึ้นมาได้
ค่ะ
ครับ
อืมอ่ะ
รอก่อน รอขายใครที่มีของอยู่ก็รอ rebound มาค่อยขาย
ค่ะ
ครับ
อืมได้ได้
หรือว่าจะซื้อก็ได้นะซื้อดัก rebound บางตัวที่
ดัก rebound ตัวไหนนะนอกจากตัวที่ออกมา
แบบ พื้นฐานมันน่าซื้อที่ทำจีก็ได้หรือว่าจะเป็น ตัวที่ อย่างมันตัวทูถ้าเรามีอยู่แล้วนะไม่ต่ำกว่า7บาทก็ได้หรือจัสมินเงี้ย7บาทไปปลายมันไม่ต่ำกว่าแล้ว rebound ขึ้นมา
อืม
ครับตัวที่ไวๆทั้งหลายอ่ะ
อืม
ครับ
True Jasmine นะฮะ
มันก็มาถ้ามันมามันก็มา
อืมอืม
rebound มันก็หมดทั้งตลาดอะพี่ เราก็ตัวไวๆที่มีอยู่เดิมๆที่มันแบบขึ้นได้ดีเงี้ยอย่าง
อืม
CBG อะไรเงี้ย
อืม
ESSO อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม อ่ะก็คงไม่มีอะไรบ้านปูละพี่อ๋อง
ครับ
บ้านปูแล้วฮะ
บ้านปูยังติด Blackout Period อยู่พี่
อ๋อยังติดแบบเดิม
ยังไม่หลุดเลยครับผม
อืมอืมอ่ะ พอพี่เห็นสี่อันดับมีบ้านปูดีแท็ก CPR BJC ข้างบน BJC เมื่อเช้าเมื่อกี้ก็ขึ้นไปแล้วก็โดนตบลงมาเพราะอะไร
ใช่ตลาดมัน นั่นแหละครับก็กลัวกันก็เลยมีแรงขายแม้ว่าจะมีข่าวดีเข้ามาใช่ไหมแต่ก็ดูถ้าแบบไม่ต่ำกว่าประมาณเท่าไหร่อ่ะ50 บาทประมาณเนี้ย 49ไปปลายๆผมก็ยังขึ้นได้ต่อแนวต้านมีประมาณ55
อืมอืม 51 50 อ่า อ๋อ
56ครับเหมือนเดิมเลย ทูนี่ก็เริ่ม rebound เล็กน้อยแล้ว
อ๋อ
ก็คือน่าจะยืนประมาณ7บาทได้นะครับจัสมินก็ rebound ละจาก7บาทไปปลายๆ
อืม
ครับ ไอตัว KCE มีแนวต้านประมาณ120บาทนะ
อ่าค่ะค่ะ
ครับ120บาทก็ไปขายแถวนั้นครับผมกรอบล่าง110
อืม
100บาทไม่ต่ำกว่า แต่เป็นช่วงท้ายแล้วนะผมมอง KCE อ่ะ
อืมอืม
ครับ เล็งขายประมาณ120
อืม คุณ
แอดวานก็ได้แอดวานก็น่าซื้อละเพื่อเล่นปันผลในสิ้นปีอ่ะครับถือไปประมาณ3เดือนผมว่าน่าจะได้ราคาดีกว่านี้คือมันไม่ใช่ราคาแน่นอนตอนประมาณ3เดือนข้างหน้ามันน่าจะมากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็หวัง capital gain ได้ด้วยเหมือนกัน
แอดวานซ์นะคะถือ 3 เดือน
Advance InTouch ใช่เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง
3 เดือนนะ โอเค
ครับ
ราคานี้นะราคาตรงนี้ใช่
ใช่อาจจะแบ่งทั้งสองไม้ก็ได้พี่คือตรงนี้เลยแล้วก็ประมาณ140 Advance นะครับหรือ
140 กับ
ใช่หรือ InTouch ก็ตรงนี้เลยประมาณ50กว่าบาทใช่ไหมแล้วก็จะมีอีกทีประมาณ50บาท
อืม อืม โอเคได้ได้ อ่ะ
ครับผม
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันนะพี่อ๋องไปเจอ FM 97 นะ
ครับได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสำหรับนักลงทุนที่อยากรู้ว่าพี่อ๋องให้หุ้นอะไรนะคะก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลข้างบนตรงหน้าคุณอ๋องนี่แหละก็จะเห็นว่าแนะนำซื้ออะไรตัวไหนเป็นอย่างไรนะคะก็ซื้อ เป็นอย่างไรก็ตามกันไปนะคะ
ครับพี่
ค่ะแล้วตกลงซื้อกับพี่อ๋องไหมรู้หรือยังพี่อ๋องให้หุ้นอะไร
ก็ถ้าปันผลก็ Advanced InTouch
ค่ะ อืม
แล้วก็ใครเก็งกำไรก็แจ๊สทู
อืม
ครับประมาณนี้ครับก็
อืม
KCE ก็ไปขาย 120
ค่ะ
ครับ BCPG ก็ซื้อ
ค่ะ
TFEX ก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
ค่ะ
ใจเย็นๆก่อนหมดแล้วครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ซิปโก้
ค่ะอีกตัวหนึ่งที่พี่อ๋องให้อะ
เขียนไว้ตรงไหนนะ อ๋อ ลงหุ้นโรงพยาบาล
ค่ะลงมาอะไรคะ
ครับ BCH ครับ
อ๋อ
แล้วก็ขาย
อ่ะ
14.40 บาทครับพี่
ค่ะ ค่ะคุณศักดาสรุปให้หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะก็ลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ